องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการปฐมบทแห่งศูนย์ศึกษาต้นแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนณศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานเปิดงานปฐมบทแห่งศูนย์ศึกษาต้นแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนณศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดโดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งพระราชทานพระราชดำริในการจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นเป็นแห่งแรกและพระราชทานแนวทางการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน สี่สิบหก ปีได้ทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในลักษณะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเป็นต้นแบบของความสำเร็จตามภูมิสังคมและด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการเพื่อสร้างประโยชน์อย่างยั่งยืนให้แก่ราษฎรตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงงานอย่างต่อเนื่อง และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้รวบรวมองค์ความรู้ต่างๆมาจัดแสดงภายใต้แนวคิดปฐมบทแห่งศูนย์ศึกษาต้นแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมการจัดแสดงผลงานที่ได้รับรางวัลณศาลา แปดสิบ พรรษาและเปิดนิทรรศการปฐมบทแห่งศูนย์ศึกษาต้นแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนบริเวณสวนของพ่อ โดยหน่วยงานร่วมได้นำผลงานจากการน้อมนำแนวพระราชดำริที่ได้จากการศึกษาทดลองวิจัยจนเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมชัดเจนมาจัดแสดงในรูปแบบนิทรรศการและผ่านกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายรูปแบบอาทิการสาธิตและการฝึกอบรมการเพาะเลี้ยงปลานิลการเลี้ยงและแยกรังชันโรงการทำปุ๋ยหมักเติมอากาศการเพาะเลี้ยงไก่และแพะการเพาะชำกล้าไม้กิจกรรมจัดดอกไม้ในขวดแก้วการทำพวงกุญแจจากหญ้าแฝกการทำกระถางรักโลกการทำหมอนหอมรวมถึงการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์และกิจกรรมการประกวดเป็นต้น